สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Head Soccer นะ คือเกมนี้ก็ไม่ยากนะ แค่ นี่นะ ไปโหลดมา Head Soccer นะนี่ ก็รอสักครู่นะ ก็มัน ไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมไม่ต้องใช้อะไรโกงเลยสักนิดเดียวไม่ต้องใช้แอปนะ ก็ จะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะ ให้คุณลองไปโหลดมา เสียงานเกินไป นะ คือ นี่นะคุณ ผมจะขอเข้าไปให้คุณ ดู นี่นะเป็นตัวนี้นะที่ผมเลือกไว้อยู่นี่นะเงินนะเงินก็เยอะมากส่วนนี้ custom นะ custom ที่ผมใช้อยู่ก็คือ นี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่นะอีกอันนึงอันนี้มันอ่อนหักครับ นี่นะเป็น custom ที่เรียกว่าผมชอบที่สุดแล้วนะ นี่ผมก็เล่นหนึ่งตัวนี้แล้วนะแต่อาจจะนิดหน่อยนะเพราะว่ามันกระตุกโคตรๆนะ ผมกะว่าผมจะเล่นให้ถึงไอตัวนี้นะ นี่ฮะตัวนี้ มันต้องใช้เงินในห้าหมื่นนะฮะหรือห้าแสนนี่แหละรู้สึกว่าจะห้าหมื่นนะ คือ ผมเล่นเล่นหนึ่งตัวนี้ก็ คุณ ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ก็เดี๋ยวผมจะ บอกนะวิธีการทำวิธีการอะไรคุณต้องการอะไรก็ส่งลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านทีหลังนะ แค่นี้นะ